เฮ้ยโยสวัสดีผมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Adam Shoutcaster อีกครั้งหนึ่งนะครับณวันนี้เรากลับเข้าสู่ช่วงอดัมเล่าข่าวกันอย่างรวดเร็วนะเพราะว่าตอนนี้เรามีข่าวใหม่ที่เพิ่งออกมาแกะกล่องเลยนั่นคือ format การแข่งขันทุกๆลีกนั่นเองนะครับวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าทุกๆลีกมีการแข่งขันในรูปแบบใดบ้าง มีอะไรที่เป็นจุดน่าสนใจ format มีที่ไหนที่เปลี่ยนไปบ้างเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกัน ตอนนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก LPL ก่อนดีกว่านะครับผมเพราะว่า LPL เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงการแข่งขันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังกันสักนิดหนึ่งนะครับ การแข่งขันแบบ LPL นะครับเราจะสตาร์ทกันเริ่มตั้งแต่รอบ Group Stage นะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้เพื่อให้ทุกคนไม่งงกันนั่นเองนะผมโดย Group Stage เนี่ยเราจะแบ่งกันแต่ละกลุ่ม Group Stage ของ LPL นั้นจะมีทั้งหมด 4 กลุ่มด้วยกันนะผมกลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C นะโดยกลุ่มที่ 1 เนี่ยก็จะมี BLG Bwipo Gaming นะครับทีม WE และ EDG กลุ่ม B ครับผม Anyone Legends Ultra Prime Thunder Talk แล้วก็ RNG ครับกลุ่ม C นะผมมี Top Esport Fun Plus Phoenix OMG แล้วก็ Ninja Pajamas ครับผม และกลุ่มสุดท้ายครับ ปิดด้วย Invictus Gaming Li Ning LGD แล้วก็ JDG นั่นเองครับ แข่งกันแบบ Double Round Robin นะครับ เป็นรูปแบบ Best of One ซึ่ง Fearless Draft ก็ยังไม่ได้ใช้ใน stage นี้นั่นเองนะ เพราะแข่งกันแค่รอบเดียวนะครับ ถึงแม้สลับฝั่งไปสลับฝั่งกลับเนาะหลังจากแข่งกันเสร็จปุ๊บนะครับ เราจะเอา 2 อันดับที่ดีที่สุดนะผมขึ้นไปสายบนจากแต่ละกลุ่มนะ นั่นคือ Ascent Group นั่นเองครับ ขึ้นไปรอก่อนเบื้องต้น หลังจากนั้นนะครับผมเราก็จะเอาอันดับที่ 3 ของแต่ละกลุ่มเข้าสู่รอบ Qualifier นั่นเอง ซึ่งต้องไปแข่งกันต่อ โดยแข่งกันรูปแบบ Double Round Robin Best of 3 นะครับซึ่งก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากพอสมควรนะในขณะที่ 4 อันดับสุดท้ายนะครับผมก็จะถือว่าลงมาอยู่ข้างล่างนะครับหรือว่าสายเนวาด้านั่นเอง หลังจากที่คัดกันเสร็จเรียบร้อยเบื้องต้นนะครับเราจะแข่งกันในรอบ qualifier กันต่อ ซึ่งมี 4 ทีมนะโดยคัด 2 อันดับบนนะครับขึ้นไป Ascent Group และ 2 อันดับล่างลงมาสายเนวาด้าเองครับแต่ว่า Ascent ครับผมจะมีทั้งหมด 10 ทีมนะในขณะที่ทางฝั่งของเนวาด้าเนี่ยก็จะมีแค่ 6 ทีมเท่านั้นเอง หลังจากแข่งกันเบื้องต้นนะครับผมเราก็จะแบ่งกัน 2 สายนะโดยทั้ง 2 สายนี้จะเล่นแยกกันนิดนึงนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะมาเริ่มจากสายบนกันก่อนดีกว่านะผมสายบน Ascent Group นะครับจะแข่งกันแบบ Double Round Robin เหมือนเดิมเป็นแบบ Best of 3 คัด 4 อันดับแรกนะผมจาก Ascent เนี่ยจะขึ้นไปรอบ Play Off เลยโดยที่ไม่ต้องแข่งต่อนะครับในขณะที่ 6 อันดับล่างต้องมาแข่งในรอบ Play In นั่นเองครับ มาดูสายล่างกันต่อนะ สายล่างครับผมในทีมเนวาน่านะผมทั้งหมด 6 ทีม สายล่างเนี่ยมีชี้เป็นชี้ตายอยู่อย่างหนึ่งคือถ้าคุณได้อันดับ 3 อันดับ 4 นะครับคุณจะถือว่าตกรอบใน split นี้ก็คือไปรอหลัง MSI ที่เพื่อที่จะแข่งต่อนั่นเองครับในขณะที่อันดับที่ 5 อันดับที่ 6 ก็ผมจะถือว่าเจอกันใหม่ปีหน้านะ เพราะว่าหลัง MSI เนี่ยคุณก็ไม่มีสิทธิ์แข่งแล้วนั่นเองทำให้หลังจากนี้หลังจาก MSI นะครับหรือว่า EWC ก็แล้วแต่นะครับจะทำให้ลีก LPL จะมีทีมเหลือแค่ทั้งหมด 14 ทีมเท่านั้นครับในขณะที่ทางฝั่งของสายเนวาน่าเนี่ยถ้าสามารถได้อันดับ 1 อันดับที่ 2 นะก็จะถือว่าขึ้นมาในรอบ play-in ด้วยเช่นกันครับถือว่าเป็นสายที่ชี้เป็นชี้ตายแล้วก็ถ้ารอดตายได้ถือว่าโชคดีครับหลังจากสายเนวาน่าครับผมที่ได้อันดับ 1 อันดับที่ 2 นะขึ้นมาในรอบ Play In ครับเราจะแข่งรูปแบบ Play In เหมือนกับช่วง Worlds ปีที่ผ่านมาเลยนะครับซึ่ง Worlds ปีที่ผ่านมาเป็นอย่างไรแนะนำให้ไปลองดูย้อนหลังกันได้ครับคัดอันดับ 1 ถึงอันดับ 4 นะครับผมไปรอบ Play Off นั่นเอง ซึ่งก็จะครบ 8 ทีมในรอบ Play Off นั่นเองครับส่วนที่เหลือตกรอบใน split นี้หรือว่าเจอกันหลัง MSI ทีนี้พอเข้าสู่รอบ Play Off เนี่ยเราจะแข่งกันแบบสายปกตินะก็คือเป็น Double Elimination Best of 5 นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นสายปกติที่ทุกคนจะเจอกันได้นะครับผม คัดเพื่อหาทีมที่จะไป EWC แล้วก็ MSI เนี่ย โดยใช้อันดับ 1 และอันดับ 2 ของ LPL นั่นเองครับ นี่คือลีก LPL นะครับผมเรามาดูกันในลีกของ LTA กันบ้างนะครับ ทั้ง 2 โซนนี้นะครับจะใช้รูปแบบการแข่งขันแบบเดียวกันทั้งหมดเลย จะถูกแบ่งออกเป็น 3 ช่วงนะ โดยช่วงแรกครับผมนั่นคือรอบ Single Round Robin นะ โดย Single Round Robin จะแข่งกันใน 3 สัปดาห์แรก แข่งกันแบบ Best of One นะ เพื่อที่จะหาทีมอันดับที่ดีที่สุดนะผมเพื่อที่จะแบ่งสายจาก week ที่ 3 เป็นต้นไปครับผม week 4ถึง week 6เนี่ยเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด 2 กรุ๊ปกรุ๊ปละ 4 ทีม เบื้องต้นแข่งกันในกรุ๊ปก่อน และหลังจากนั้นแข่งกัน cross group นะ เพื่อที่จะคัดต่อนั่นเองครับ เราจะคัด 2 อันดับแรกของแต่ละกรุ๊ปนะ ผมจะแข่งกันเองนะ แข่งกันเพื่อจัดอันดับว่าใครจะได้อยู่อันดับไหนในรอบเพลย์ออฟครับผมในขณะที่ 2 อันดับล่างจากแต่ละกรุ๊ปจะแข่งกันเพื่อหนีตายโดยจะมี 2 ทีมที่ตกรอบและ 2 ทีมที่ไปต่อและอยู่สายล่างในรอบถัดไปนั่นเอง ในรอบเพลย์ออฟเราแข่งกันแบบ Double Elimination นะ Best of 5 นะ โดยอันดับ 1 จะได้ไปทั้ง EWC แล้วก็ MSI นะครับผม โดยอันดับที่2เนี่ยจะได้ไป EWC ด้วยนะ แต่ว่าไม่ได้ไป MSI นะครับ ซึ่งหมายความว่าจาก LTA นะครับ จากก่อนหน้านี้ที่เราจะแข่งกันแบบ Cross Conference รอบนี้เราแข่งแยกกัน แล้วก็ LTA North ก็ส่งตัวแทนไปชุดหนึ่ง LTA South ก็ได้ส่งไปอีกชุดหนึ่ง ซึ่งบอกเลยครับว่ามันทำให้การแข่งขันเนี่ยมีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ ทีมจากบราซิลนะครับผมทีมจากลาตินอเมริกาก็ได้ส่งแข่งขึ้นไป MSI ด้วยเช่นกันนะครับ ในขณะที่ทีมจาก NA นะครับที่ช่วงที่ผ่านมาถึงแม้จะสามารถชนะ LTA South มาได้ รอบนี้ก็ต้องไปวัดกันที่ในรอบ Group Stage ในของ MSI อยู่ดี ดังนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการกระจายความเท่าเทียมให้กับลีกค่อนข้างเยอะพอสมควรเลย split ที่ 3 จริงๆมี format มาแล้วแต่ผมอนุญาตใบ้แค่นิดเดียว เพราะว่าเดี๋ยวหลัง MSI จะมาสรุปกันอีกรอบนึงนะครับ split ที่ 3 หรือว่ารอบ Summer เนี่ยเราจะสามารถเลือกคู่แข่งทีมฝั่งตรงข้ามได้ สมมุติว่าชนะรอบที่ 1 แล้ว เราสามารถที่จะเลือกทีมที่จะสู้ต่อไปได้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ย format นี้ผมไม่มั่นใจว่าจะมีการเปลี่ยนไหม เดี๋ยวหลัง MSI เรามาสรุปกันนะครับ นั่นคือข้อมูลของลีก LTA นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดทุกๆลีกเลย ดูลีก LEC กันบ้างดีกว่านะลีก LEC นะตอนนี้นะครับ เราจะเริ่มจากรอบ regular season เราจะใช้คำพูดที่อาจจะไม่เหมือนกันนิดนึงนะครับ แต่ว่าโดยรวมก็คือมันคือรอบ group stage นั่นแหละ ตัวรอบ regular season นะครับ เราจะแข่งกันแบบ single round robin เจอกันหมดนะ ก็คือทั้งตารางเนี่ยมีทั้งหมด 10 ทีมนะครับผม 1 ทีมต้องแข่งกันหมด 9 ครั้งนะครับ เจอกันแบบ best of 3 เก็บแต้มเสร็จปุ๊บนะครับ คัด 6 ทีมไปรอบ play off ที่เหลือตกรอบจะมีแค่ 6 ทีมที่จะไปรอบ play off ต่อเองนะครับ อันดับ 5 อันดับ 6 อยู่สายล่างที่เหลืออยู่สายบน แข่งกันเหมือน LTA เลยนะผมก็คือ play off เนี่ย double elimination best of 5 ที่ 1 ที่ 2 ได้ไป EWC แล้วก็ MSI ทั้งคู่ครับ ต่อมาคือลีก LCP ครับผมลีก LCP เนี่ยเป็นลีกที่ใช้คำว่ามีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะหลังจากที่มีการประกาศไปเมื่อ 2 เดือนที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาผมจะขึ้นภาพให้ดูแล้วกันว่ามีการอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างครับ แต่ว่าโดยเกณฑ์สำคัญนะครับจะค่อนข้างเหมือนกับ LTA โดยลีก LCP นะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงดังนี้นะผมจากตอนแรกนะครับที่เป็น Single Round robin best of 1เนี่ยเป็น best of 3 ทั้งหมด แข่งคัด 6 ทีมเพื่อมาเจอกันในรอบ Play Off เราจะแข่งรอบ Play Off เนี่ยเหมือนกับ LCK ครับ Play Off รอบที่ 1 เนี่ยแข่ง best of 3 นะครับ แพ้คือตกรอบเลยที่มันมีดราม่าที่แบบ T1 แพ้เสร็จปุ๊บตกรอบอะไรเงี้ย LCP ใช้รูปแบบ format นั้นเลยนะครับ ดังนั้นในรอบ Play Off ก็จะมีการันตีแน่นอน 2 ทีมที่ตกรอบนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะแข่ง best of 5 กันหมดโดยมีสายล่าง ถ้าได้ที่ 1 ที่ 2 ก็ตีสล็อตไป MSI แล้วก็ EWC ด้วยเช่นกันครับท้ายด้วยลีก LCK นะครับ LCK จะมีเรียกว่าความเปลี่ยนแปลงพอสมควรนะ ผมจะอธิบายอย่างนี้แล้วกันนะครับ หลังจาก LCK ครับเนี่ยเราจะเรียกทัวร์หลังจากนี้ว่า LCK Season ก็จะมี LCK Season round 1 2 กับ LCK Season round 3ถึง5ซึ่งเราจะอยู่ที่ 1 2 ก่อนนะ round 1 2 เนี่ยเราจะแข่งกันเป็น Double Round Robin ซึ่งอย่างที่เข้าใจกันก็คือเหมือนรอบเก็บแต้มแต่ว่าเจอกัน 2 ที แข่งกันแบบ Best of 3 นะครับทั้ง 6 ทีมนะผมไปเข้าสู่ format กันต่อไปนั่นคือ Road to MSI หรือว่า Season Qualify นั่นเองนะครับ การที่บอกว่า Road to MSI มันไม่ได้แปลว่าไป MSI นะเว้ย แต่แค่เป็นเส้นทางสู่ MSI เฉยๆนะครับ ทีนี้นะครับผม format ก็จะเรียกได้ว่าไต่จากล่างขึ้นบนนะในรอบของ Play-off ขออนุญาตใช้คำว่า Play-off แล้วกันเพราะว่าเข้าใจง่ายดีนะครับ Season Qualify หรือว่า Play-off ก็ไล่จากอันดับล่างขึ้นบน เราจะแข่งกันแบบ Best of Five Full Fearless Draft นะอันดับ 5 อันดับ 6 ตีกันก่อน ชนะไปเจออันดับ 4 ชนะไปเจออันดับ 3 ชนะไปเจอสายบนนั่นเองนะครับ ซึ่งผมจะแปะรูปให้ทุกคนได้เข้าใจกันจะได้เรียกว่าไม่งงกันดังนั้นก็จะมีscenario ที่เป็นไปได้ว่าอาจจะมีทีมที่แบบเฮ้ยเป็นม้ามืดมากๆไต่ตั้งแต่อันดับที่ 6 ยันไป MSI ได้ ดังนั้นเนี่ยต้องรอดูกันว่าทีมนั้นคือทีมอะไรนะครับ แต่แล้วตรงๆครับว่าณตอนนี้คือ format ของ LCK คือโคตรแปลกอันดับ 1 กับอันดับ 2 ได้ MSI แล้วก็ EWC นะ นี่คือการแข่งขัน format ของ Road to MSI นะ LCK Season Qualify นะตอนนี้ค่อนข้างที่จะแปลกตานิดนึงแต่ว่าบอกเลยครับว่าสนุกอย่างแน่นอนเพราะว่ามันจะมีหลาย ๆ ทีมที่ต้องดิ้นรนมากพอสมควรเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีราว3-5 ราว3-5เนี่ยมันก็จะเริ่มหลังจาก MSI โดยจะใช้ผลการแข่งขันจากราว1-2เนี่ยยังคงมีผลต่อหลังจากนี้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณทำผลงานไม่ดีราว3-5 หรือว่าหลัง MSI เนี่ยคุณลำบากแน่นอนเพราะว่ามันจะมีการแบ่งกลุ่มอีกไปคร่าวๆคือมี Legend Group กับ Rising Group หลัง MSI มาเจอกันนะครับ วันนี้ก็จะมีข่าวสารประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อนุญาตเรียกได้ว่าตอนนี้นะครับลีกไทยกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วลีกไทยนะตอนนี้เนี่ยบอกเลยครับว่าโคตรมาแรงนะครับเงินรวมรางวัลเนี่ยมากกว่า1,100,000 บาท รวมถึงได้สิทธิ์เข้าแข่งขัน Wild Card Tournament ด้วยนะเพื่อเข้าสู่เรียกว่า LCP Promotion รวมถึงเป็นชิงสิทธิ์ในการแข่ง LCP ในปีถัดไปนี่แหละนะครับดังนั้นทีมไหนที่ยังไม่ได้ลงสมัครนะครับสามารถลงสมัครณตอนนี้ได้นะครับในรอบ Spring Open Qualifier เนี่ยเราเริ่มกันตั้งแต่วันที่เปิดสมัครตั้งแต่วันที่ 25 นะครับจนถึงวันที่ 5 เมษายนนะซึ่งก็เป็นวันที่คลิปลงไม่ประมาณไม่นานนะครับรวมถึงเราแข่งกันยาวๆเนาะบอกเลยครับว่าทัวร์ไทยปีนี้มีทั้งปีรวมถึงปีหน้าเนี่ยคิดว่ามีต่ออย่างแน่นอนดังนั้นเนี่ยใครที่เป็นนักแข่ง e-sport เห็นผมนะตรงนี้หรือว่ามีเพื่อนแข่งอยู่ที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับอย่าลืมชวนเพื่อนมาลงแข่งขันกันเยอะๆด้วยเพราะว่าตอนนี้ลีกไทยกลับมาแล้วหวังว่าทุกคนจะมาลงแข่งกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะผมไว้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในคลิปถัดไปนะขอบคุณที่ทุกคนที่ติดตามผมกันมานานมากๆเลยนะผมขอบคุณการพากย์ที่ทำให้เราได้มาเจอกันนะครับสวัสดีลากันไปก่อนครับ Adam Shoutcaster ครับ bye